กินพรือหกคาบ้านเลย ตูโมงมานี่มึง ไอ้ไรแม่ ไอ้ไร นี่แม่ตังลงไปเอง หกคาบ้านใช่ไหม มันกินพรือตูโมง มันกินพรือหกคนนี้ลูก ฮะ มานี่ มานี่ มา แม่ เดี๋ยวพื้นมันจะอาดแล้วนี่ ทั้งพ่อทั้งลูก กำเก็บกันแต่สักพักแม่ แม่พอแล้ว แม่พอแล้ว พอแล้ว แม่สะอาดแล้ว พื้นสะอาดแล้วแม่ มันสะอาดแล้ว อันนี้ถูเองเลย ถู ถูออก ถูออกไป ถูออกไป ถู พื้นมันสะอาดแล้วนี่แม่ ความสะอาด แม่พอแล้ว แม่พอแล้ว พอแล้ว แม่ก็ทำแรงเกินไปนะบอนะ สกปรกนิดหนึ่งอย่างนี้ ประจุงก็จับหนุ่ยล้างทำความสะอาดเลย ชัด ทั้งพ่อทั้งลูก พ่อมนุษย์ เตี้ยใบจากเต็มเม็ดทั้งบ้าน ยาเส้นมั่งเตี้ยใบจากมั่ง พ่อมึงนุ นี่มึงแล้ว แม่นี่เหนื่อยพอได้ทั้งวันนี่ ตั้งแต่เช้านุ ทำมานั้นแล้วสมควรแล้ว ทีหลังได้จำไว้มั่ง เฮ้ย ย่าเราเป็นนางฟ้าด้วย จำอยู่เด้อ ย่าเฮ้ย มึงก็เป็นนางฟ้า ย่ามึงไม่ใช่ตายที คนที่เป็นนางฟ้าเขาต้องอยู่บนสวรรค์ แล้วเขาต้องเป็นคนสวยหน่อย ตูโมง เขาต้องเป็นนางฟ้า ย่ามึงเป็นนางฟ้าพรือได้ ไม่ใช่ต้องสวยก็เป็นนางฟ้าได้ ย่าไม่ใช่สวยแต่ก็เป็นนางฟ้า ไม่ใช่ต้องอยู่บนสวรรค์ ย่าอยู่ที่บ้านนี่ ย่าเราอยู่ที่บ้านแต่ก็ย่ายังเป็นนางฟ้า เดี๋ยว ย่าแกตาบอด ถึงเวลาแกกินหมาก ถึงแกแต่ว่าเจียน ถึงแกจะคว้า คว้าแบบนี้ว่าเจียนอยู่ตรงไหน แล้วไม่ใช่นางฟ้าพรือ อันนี้ เวลาแกตีอะไร ถึงแกต้องเรียกตูโมง บางทีถ้าแกคว้าไม่พบ ถ้าได้แกคว้าพบก็แกไม่เรียก ไอ้นั่นตาบอด ไม่ใช่นางฟ้า ไอ้นั่นเขาเรียกว่าโฮม นางฟ้า ถึงต่อเช้าเอ็งไปไหม ครูพาไปรณรงค์งดสูบบุหรี่ พอต่อเช้าเขาให้เด็กคนทางโรงเรียนทุกห้องเลย ต่อเช้าให้ไปรณรงค์เป็นวันงดสูบบุหรี่ ไปไหมตูโมง ยังไม่ไป รณรงค์งดสูบบุหรี่ทำไร แต่โรงงานยาสูบเปิดเผย ถึงรณรงค์เพื่อ ครูมาแล้วนุ สวัสดีค่ะคุณครู ต้นพร้าวนี่นะ ถ้าเป็นคนก็เปรียบเสมือนคนดี ต้นพร้าวนี่ถ้าเป็นคนคือเปรียบเสมือนคนดีลูกเออ เหมือนพร้าวมันหล่นลงมาจากที่สูงลงที่ต่ำแต่ก็ไม่แตก พร้าวห้าววันนาแหลงถึงพร้าวห้าว ไม่ได้แหลงถึงพร้าวอ่อน พร้าวเหม็ง ไม่แตก ก็เหมือนคนดีที่ไม่ทุ่มความดี พันพรือๆ ก็มีสิ่งดีๆ ช่วยห่อหุ้มคุ้มครอง ถึงลูกพร้าวมันมีน้ำในตัวของมันเองทุกหน่วย โดยไม่มีใครคนไหนเอาไปตรอก มันมีน้ำของมันโดยตัวเอง ก็เหมือนคนดีที่มันทำดีด้วยตัวเอง ลูกพร้าวหล่นลงไปในน้ำ ไม่จมขึ้นมาได้ ก็เปรียบเสมือนคนดี ถึงพลาดพลั้ง พลัดเปลี่ยงลงไป ก็สามารถประคอง ประคับประคองชีวิตขึ้นมาได้ นี่คือเปรียบเสมือนลูกพร้าว ลูกพร้าวที่พลัดจมลงไปในโคลนที่สกปรก จมลงไปในตม ลงไปในโคลน แต่สามารถเจริญงอกงามมาเป็นต้นสวยงามได้ ไอ้นี่ก็เปรียบเสมือนคนดี ที่ว่าไม่ว่าจะไปอยู่ในสังคมชั้นต่ำ สังคมลำบาก สังคมย่ำแย่ขนาดไหน แต่คนดีก็คือคนดี กลับมาเป็นคนดีได้นะ นี่ก็เหมือนต้นพร้าว